ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากะได้มาบ้านน้าตุ๊กนะคะน้าตุ๊กที่เพิ่นถือเลขทุกงวดที่ว่าเพิ่นถือเลขใกล้เคียงนำนั่นนะคะ มื้อนั้นเพิ่นก็ให้แนวทางไว้แต่ว่ามื้อนี้ก็สิมาตามอีกว่าเพิ่นเปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่มีตัวเลขเพิ่มบ่ค่ะบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปฟังนำกันเลยค่ะ
ได้บ่พี่พุ่น จุดไปถูก ได้ไปจ้ะ
ฮะ
อ้ายจุดธูปได้ตัวใดเพิ่นถามอยู่เรือนนั่นน่ะ
โอ้690
อ๋อ ซื้อแหละ อันสีเว้าได้อจ้ะมันนี่งวดนี่อันกระโตเก้าละ49กับ59ละจ้ะ
มัก49กับ59คือเก่า
แม่นแต่ว่าบัดนี้เลขล่างน่ะมี3เด้อจ้ะ
นะ
วิ่ง3
เลขล่างมี3
จ้ะ จ้ะแต่ว่าหาแนวใส่เอา
วิ่ง 3
มัก3หยัง
หาใส่เอาแต่ว่าให้3มาตัวเดียว
จ้ะ แม่น3ตัวเดียว มักหยังหาใส่เอา
ก็สิ
กันบนนี่ก็49กับ 59ยืนยันตัวเก่า
จ้ะ ข้างละ แม่น
แต่ว่าข้างล่างนี่ให้3ตัวเดียว
จ้ะ3ตัวเดียว
สามเป็นหลักสิบหรือหลักหน่วยค่ะ ตามความคิดน้าตุ๊ก
ประมาณหลักอัน หลัก10ละจ้ะ
หลัก 10 โอ้สิหา
หลักสิบ
แม่น
ตัวใส่
แม่นหาแนวใส่เอา
กันเจียวหาใส่ก็คือจังบ่มีเนาะบัดนี้ทีนี้
บ่มีเลย
<laughs> ก็ซื้อ 31 32ไปซั่นตัวจ้ะ
เอา32บ่
31 32ไปซั่นตัว
เจ้ามัก31 32บ่ความคิดเจ้า
แม่นแม่นงวด
เจ้ามักส่ำนี้แม่นบ่น้าตุ๊ก
แต่ว่าที่มักที่สุดคือ49กับ59ล่ะจ้ะ
มักที่สุดเลยอันบ่
แม่น มักที่สุด วันนี้เลขม่านมาเนาะ ก็เลข3มันละ
ค่ะ
3มาเลยล่ะ
3มาข้างล่างแม่นบ่
มาล้านเปอร์เซ็นต์พุ่นละ3
แหมเว้าเป็นตาแล่นแท้
แต่มันจะสิ จักมันสิ3หยังล่ะ
อืม
อันนี้ก็บอกบ่ถือว่ามันจะสิมา3หยังเนาะ
แต่ว่า 3มา
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องฝันน่ะฝันดีอยู่
แน่นอน โอ้
ค่ะ
ฝันดีอยู่
ฝันว่าจังไดคือว่าฝันดีครับว่าฝันเบิ่งนำแหน่
โอ้ฝันว่าอันยายเพิ่นตายพูนบ้านพุ่นล่ะอยู่คนละคุมพุ่นล่ะ ฝันละว่าเราตาย อันไปอยู่เรือนพี่น้องแต่ว่าหนูมักนั่นมัก34เด้อ34
โอ้มัก34อันบ่
แม่น
นั่นแหล้ว
34
คือกันแต่เฮาบัดที่นี่
<laughs> มัก34จ้ะงวดนี้
ตัวมักน่ะมักคือกันพร้อมแล้ว
<laughs> มัก34มีซ้ำนี่ล่ะ
แต่ว่าน้าตุ๊ก
อืม
เลขก็ได้
มั่นใจว่าเลขสามนี่อยู่ล่าง
แม่น คือ6ว่างั้นก็มั่นใจ
ว่าหกอยู่ล่างสิบ่คะ
แม่น6มาล่าง
แต่เก่าน้าตุ๊กมั่นใจตัวใดนั่นบ่เคยพลาดเลยแม่นบ่
บ่เคยพลาด
อืม
คือ69ล่ะผิดแต่ว่าแล่นนำเลขอื่นซื่อๆถ้าแม่นซื้อ69ติ
อืม
ได้บักหลาย จ้าบัดนี้ก็ซื้อลอตเตอรี่บ่ทันแน่บัดนี้ก็มาเลขครึ่งค่าแน่ก็บ่ได้ก็บ่ซื้อ
อืม จ้ะ ก็เลยได้น้อยเนาะงวดที่ผ่านมานี่เนาะ
แม่นป้าจ้าได้80 บาทบ่ได้หลายดอก
อืม
คันพ่อเครื่องค้าพ่ออันนั้นก็ใจถอด
จ้าแม่น
แต่ว่าทั้งๆที่เลขเขาก็มาดี
แม่น มันเข้าตลอดจ้ะเลขมักนี่แหละ
อืม ว่าแต่ได้ยินน่ะตุกเว้าผู้เดียวที่นี่ว่าข้างล่างมา3
อืม
จ้า
นอกนั้นเขาเจ้าว่ามาหาหมด
ติ
อาจารย์น้อยอาจารย์ใหญ่เสียนไก่เสียนไก่
อืม อันนี้
ว่าเลขมีห้า
จ้ะงวดนี้มาสามหาแนวแซวโลด
น้าตุ๊กว่ามีสาม
ก็สิบ่จับใส่กันติ
อืม
สิลองเสียน้าตุ๊กเบิ่ง
จ้า
กลับไปฮอดแถว หนองกรุงศรีแถวสามหมอนี่ก็สิไปหาเบิ่งอยู่ดอก34เนี่ย
จ้า จ้า
ก็สิเชื่อผู้เพิ่นถูกดูเนี่ยเนาะเพิ่นถูกซุ
จ้า
ถือมา 9งวด10งวดแล้วบ่เชื่อก็จักสิว่าจั่งใดแล้วเนาะ
งวดแหม งวดนี้งวดที่10เนาะน้าตุ๊กเนาะ
จ้างวดที่ 10
งวดนี้งวดที่10แล้วแหม
จ้า มาสามงวดนี่แต่ว่ามักน่ะมัก34
มัก 34
มัก 34 ข้างล่างพร้อม
จ้า แม่น
มัก
34ข้างล่าง
34แต่ที่แรกได้ยินน้าตุ๊กว่า3หยังก่อ32กับ3หยังก่อ
3 31 32 34ล่ะจ้ะ
31 32
อ๋อมี3ตัว
บ่มีโอกาสเบิ้ลบ่33 จั่งซี้บ่เบิ้ลแม่นบ่
แม่น บ่จ้ะ อันนี้ก็บ่รู้คือกันจ้ะ
อ๋อแต่ว่ามักว่า
อาจจะมีมาคือกันนั่นล่ะ
ก็มั่นใจว่ามาสาม
แม่นแต่ว่ามั่นใจว่ามาสามงวดนี้ สามมาล้านเปอร์เซ็นต์พู้นแหละ
แต่ว่ามั่นใจที่สุดคือ34
แม่น
กลับบ่
กลับคือกันล่ะจ้ะ
อ๋อกลับ
3443เนาะ
อ๋อกลับไว้
แนวบ่มีฮากเนาะ
อ๋อ
<laughs> บ่มีผู้ใดรู้ติ
<laughs> เราก็ต้องกลับนำแหน่ล่ะเลข
ค่ะค่ะ
แนวบ่มีฮากเนาะ
ก็บ่มีผู้ใดรู้ว่ามันสิมาตัวใดเนาะ
จ้า แม่น
แต่ว่าความมั่นใจตามสถิติตามที่เราซื้อมานี่มันต้องมาสามแม่นบ่
จ้า แม่นมาสาม
สามข้อรอ
เข้าตลอดจ้า
อืม
ถ้าบ่ขึ้นบนก็ลงล่างสิแหมเลขแหมมาตลอด
อืม
ค่ะ
แต่ว่า
ว่าหามันมาหกแม่นบ่จ้ะ
ครับ
มันจะมีหกมันก็ออกหกหกเก้า
ค่ะ
แล้วก็ 61พร้อม
คือมาสามนี่ คือหนูมักนี่สามนี่
อืม
มัก32 34 31จั่งซี้
อา
ค่ะ
นี่ล่ะมันสิอยู่ในนี่ล่ะมันสิออกเลขล่างแต่มันจะบ่เป็นเลขบนมีแต่ล่างอย่างเดียวลงล่างเลย
อ
อ๋อลงล่าง
ืม
แม่นเลขซุนี้มันเป็นล่างบ่มีบน
มาเลย
อ๋อเลขเจ้าซุมนี้สิเป็นล่างบ่มีบน
อืม
แม่น เลขหนูสิเป็นล่างอย่างเดียวเพราะว่า
แต่ว่าอั่น บนน้าตุ๊กมั่นใจหยังก่อที่แรกเว้า
49กับ59
อ๋อข้างบนมั่นใจ49กับ59
จ้า
ข้างล่างมั่นใจว่าเลขมี3
จ้า
คือมักที่สุดคือ34
แม่น
รองลงมามี31กับ32 อ๋อมีส่ำนี้
จ้า จ้ามีส่ำนี้ล่ะ บ่หลายดอกเลขคู่คันเพิ่นสิซื้อนำก็ซื้อ
อืม
<laughs> อืม
แบ่งเป็นแนวทางเนาะ
จ้าเป็นแนวทางซื่อๆ
ก็พิจารณาเอาล่ะพี่น้องผู้รับชมก็ได้เนาะ
จ้า แม่น จ้า
มักคนละอย่างมักคนละอันคือว่านั่นล่ะ
แม่น เพิ่นมักคนละอย่างคนละแนวคือเรามักอย่างหนึ่ง
อา
ไปอย่างหนึ่งเนาะ
หรือพี่น้องผู้ใดตามเจ้าอื่นมาคักๆนี่ก็ บ่ใครโชคดีก็สิลองมาตามน้าตุ๊กเบิ่งก็ได้
จ้า
นะครับเพราะว่าเพิ่นถูกมา9งวด10งวดแล้ว
งวดนี้แล้วงวดที่ 10 <laughs>
มีแต่เข้าจั่งซี้
จ้า งวดนี้ก็ปังๆคือเก่าล่ะถ้ามันสิได้ก็ได้ สาม มักสามงวดนี่มักหลาย มักกว่าตัวอื่นสามวิ่งสามอย่างเดียวเลย
อืม
ซื้อถิ่มทั้งบนทั้งล่างไว้ก็ดี
กัน
จ้า31 32 34กันไว้
มักที่สุดคือ34แม่นบ่คะ
จ้า34 กับอัน84นี่ล่ะมักเลข4คู่นี่ล่ะ มักอยู่
มักหามักหาไว้มัก49 59
จ้า
34
จ้า
แล้วก็84
จ้า
เออมักสี่เลขสี่คู่นี่
มักเลขซุมนี้
ตัดสินใจปลดนี่เอาข้างล่างคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งบนคู่หนึ่งสิซื้อตัวใด
ซื้อ34จ้ะ
ล่างเนี่ยบน
แม่น ซื้อบนนี่ก็59แล้ว
<laughs> มันสิซื้อได้บ่ล่ะ59มันคือมาดังอะ
บอกตรงๆเลย
เออ
ลอตเตอรี่บ่มีขาย
ก็ยังว่าคันให้ตัดใจว่าฟันคู่เดียวไปเลยสิเอาเน้นๆนะ
จ้า นี่ละ 34กับอัน59นี่ล่ะที่มักเลขสองตัว
เออ
จ้า
บนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่ง
แม่น
จี้ให้เลยชี้ให้เลยว่ามักจังซี่แต่ว่าออกบ่ออกบ่รู้
จ้า แม่นบ่ฮู้
แต่ว่ามักจังซี่
เฮาบ่ฮู้เนาะว่าสิออกตัวใดเนาะ
เอาไว้ก็บ่แม่นผู้ยังรู้เนาะ
ผู้หมุนเขาเจ้าอยู่เมืองกรุงพู้นเนาะ
อืม เว้าความมักให้ฟังเนาะ
คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่ที่ห้วยเม็กก็สิว่าอย่างนั้นเนาะ
จ้าแม่น จ้าแม่น ผู้เพิ่นหมุนก็อยู่เมืองกรุงพู้นเนาะ
เฮาบอก เฮาบอกก่อนต่างหาก
ผู้เฮาซื้อเฮาก็ซื้ออยู่บ้านนี่เนาะ
แต่แม้นเพิ่นหมุนแล้วจังให้เฮาบอกใครอยู่เนาะ
จ้าแม่น
มันก็ส่ำเปิดแท่งแล้วเนาะจั่งซั้น <laughs>
เออ เอาก็ว่าแล้วหมุนแล้วบ่ฟ้าวบอกก็ได้ดิล่ะ
แม่น
อ๋อ
เออบ่ฟ้าวโชว์ก็ได้ดิเจ้าใครให้เฮาอันนั้นบาดนี้
จ้า
ให้เฮาลงทุนบาดนี้ก็สิใครอยู่อันนี้เฮาบอกแล้วเจ้าค่อยมาเฮ็ดนำก้นนี่แหม
จ้าแม่น
อืม
มันก็เลยมีหลายอย่างที่เว้ากันคุยกัน
จ้า
แต่ว่าก็มักแท้ละบาดนี้
จ้า
34กับ59
จ้า
34นี่59นี่จังไดก็เอาบ่ได้แล้วล่ะบ่มีแล้ว หาอยู่นี่ 3มื้อแล้วบ่ได้ก็สิมาปักใจอยู่34นี่ล่ะหางเดียวเลยเฮา
ซื้อ จ้า ซื้อ 34 จ้า
จัดไป
<laughs> มักก็จัดไปเนาะ
ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน
เออ แฟนเพจมักก็เอา34
ครับ
วิ่งล่างอย่างเดียว
ครับ
จ้า
34
มัก 34
นี่พี่น้องกันผู
มั่นใจเลข3อยู่ล่าง
้ใดเข้ามาตามน้าตุ๊กนี่ก็ อาจสิโชคดีเด้องวดนี้เด้อ เพราะว่าเอา9งวดรับประกันนะครับเซียนน้อยเซียนใหญ่ทางไหนหลีกไป ตอนนี้เซียนตุ๊กนะครับเซียนตุ๊ก
9 งวดนี่งวดที่10นะคะ เลข6โตเพิ่นก็ถูกมาแล้วแม่นบ่
เลข6ตัวก็ถือมาแล้ว
ใกล้เคียงรางวัลที่1เนาะ
เลข6ตัวนี่ถืองวดที่7ที่8แม่นบ่ เลข6ตัวบัดที่นี่ก็ มางวดที่10นี่ก็ หมายว่า เซียนเล็กเซียนใหญ่ถอยไปให้เซียนตุ๊กเข้ามานี่แหละบัดที่นี่ ลองเบิ่งซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า
เอาลองนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับน่าจะเป็นโชคลาภของพี่น้องนะครับผู้ที่ทุกคน ผู้ติดตามผู้ตามคลิปอยู่นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
พี่น้องก็ชมใน ช่อง
ค่ะแอดมินก็สิสรุปได้นะคะโค้งสุดท้ายของน้าตุ๊กที่เพิ่นถือเลข9งวดซ้อนนะคะ มื้อนั้นแอดมินมาทำคลิปเพิ่นก็ให้49กับ59นะคะแต่ว่าในคลิปนี้เพิ่นก็ยืนยันเพิ่นก็มักคือเก่านะคะ49 59แต่ว่าเลขข้างล่างเพิ่นมั่นใจมีเลข3นะคะเลข3ติด เพิ่นก็มี31 32 แต่ว่าเพิ่นมักที่สุดคือ34เนาะพี่น้องเนาะอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดนี้ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกัน โชคดีสวัสดีค่ะ
มาอีหลีหรือว่าจะเว้าเล่น แต่ว่ากันเว้าเล่นแต่ว่ามา